กราบทักทายสวัสดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้ผมจะมาตีผังนะตีผังโรงครัวของวัดบ้านท่าช้าง มาตีผังมื้อนี้ก็ จะใช้ในการตีผังก็คือผมจะไม่ใช้สายระดับน้ำผมจะใช้เป็นเลเซอร์ที่ผมไปยิงปูกระเบื้องทั่วไปวันนี้ผมจะเอามาทดสอบทดลอง ถ่ายระดับ ข้างนอกดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะจริงๆแสงเลเซอร์ของมันก็สว่างอยู่ผมว่าน่าจะผ่านแหละอ่ะเดี๋ยวไป ลุยกันเลยครับเดี๋ยวพระอาทิตย์ออก หนักๆเดี๋ยวจะหาแสงไม่เจอเดี๋ยวไปลุยกันไป อ่ะครับตอนนี้ทีมงานของเราก็จะ ไปยืนอยู่ข้างหน้าเนาะผมก็จะเป็นคนคุมเครื่องของที่จะหาระดับอยู่อ่ะเดี๋ยวลุยกันเลย นี่ครับเครื่องของผมก็คือผมจะตั้งอยู่ในจุดเดียวแล้วผมก็จะ ยิงเข้าไปหาพื้นระดับจากตัวนู้นตัวเก่า เอาพื้นตัวนั้นเป็นเกณฑ์เนาะผมก็จะยิงตอนนี้คือผมได้ยิงเป็นอันเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาลองความไกลดู เอานะ นั่นไงเห็นแสงไหม ตรงหน้าแข้งพอดีเลย ขีดไว้ให้นิ่งๆก่อน มันก็โอเคครับระยะไกลมันได้อยู่ประมาณ10กว่าเมตร ได้อยู่10กว่าเมตร แต่ตอนนี้ที่ผมนั่งหาจะไปหาจนจุดสุดท้ายนู้นน่ะประมาณ10เมตรแหละจากตั้ง10เมตรนิดๆอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ โอเคยังเห็นอยู่นะครับเห็นไหม สว่างจ้าเลย ตอนนี้ก็คือผมใช้เทคโนโลยีในการถ่ายระดับ คือเราไม่ต้องมาดึงสายยางไงดึงสายยางแบบ อีลุงตุงนังมันก็ลำบากอันนี้เรายิงกับพื้นเดิมเลยแล้วเราก็สามารถ แกว่งหาได้ นั่นไงตรงหน้าแข้งพอดี เลยมั้ง คุ้นไหม เลยละ เจอแล้วเจอแล้ว แอบ นั่นไงเห็นไหม ไอเดี๋ยวผมหมุนไปให้ขีดข้างหลัง เข้ากับขากางเกงเลยเล็งตรงขากางเกง ระยะตอนนี้ก็อยู่ในประมาณ9เมตร ต้นต่อไปก็จะอยู่10เมตรเพราะว่าห่างกันไปประมาณเมตร เอาหน้าแข้ง นั่นแหละต้นนั้นก็ใช่ ยังเห็นดีอยู่ ตอนนี้ก็ระยะอยู่ไกลเหมือนกัน9เมตร10เมตร ยังเห็นดีอยู่ นั่นแหละเห็นไหมตรงหน้าแข้งพอดีเลย เล็งใส่เอา ถ้าเรายิงใส่ไม้เลยมันก็จะเห็น เราต้องเอาหน้าแข้งเป็นหลัก <laughs> หน้าแข้งไม่ดีก็ตัดหน้าแข้งออก <laughs> เอาแบบละ ฝั่งนี้ก็ได้ครับนี่ฝั่งนี้เห็นดีกว่า เดี๋ยวให้มันนิ่งก่อน ก็เนี่ยครับทุกคนตอนนี้คือ เราตีคือผมต้องเริ่มจากที่มันมีแสงแดดก่อนผมต้องตีจากมีแสงแดดก่อนเพราะว่าแสงเลเซอร์ผมกลัวมันจะไม่ถึง ทีนี้พอลองแล้วมันถึงครับพอมันถึงปุ๊บทีนี้ผมก็ลองมาตีหลักให้ครบก่อน มาลองตีหลักให้มันครบก่อนเดี๋ยวค่อยยิงใหม่อีกรอบหนึ่ง ส่วนฝั่งนู้นผมจะยิงเข้าไปกับกำแพงเก่า ยิงเข้ากับกำแพงเก่า เพราะว่าระดับเดี๋ยวผมจะยิงผ่านกำแพงเก่าตัวนั้นไว้ หรือว่าเราจะต้องตีอีกทุกต้นเลยป่ะ เราไม่จำเป็น คือเรามีระดับตัวนี้อยู่แล้วเราเอาระดับตัวนี้ใช่เราตีระดับตัวนี้ตัวเดียวตีตัวนี้ถึงเอ็นผ่านเดี๋ยวเราก็หาศูนย์ได้ เดี๋ยวพี่ไปตีตรงนู้นอีก2ต้น ฮะ เดี๋ยวยิงตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว ขีดเนาะต้น นั้นก็ยังไม่ได้ขีดเนาะ โอเค คือตอนนี้มันตอบโจทย์มากเลยครับทุกคนคือ เราต้องใช้เลเซอร์ แน่นอนกว่า เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อ อันนี้คือผมซูมมานะ เดี๋ยวผมออกไป เจอแล้ว มันเห็นง่ายมากเลยทุกคนเห็นชัดเจนเลย คือต่อไปการตีผังของเราอ่ะอาจจะใช้ตัวนี้มันจะแน่นอนกว่า ใช้สายยางมันก็ใช้ได้นะแต่ว่า มันต้องดึง อีเลอะเทอะทะไปหมด เนี่ยผมใช้ตัวนี้ผมนั่งอยู่ที่เดียวเลย แต่มาทำงานกันสองคนได้ ตรงนี้ผมจะนั่งอยู่ที่เดียว หมุนหา คือเราตั้งระดับน้ำได้แล้วเราก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแล้ว <coughs> เหลืออีก3ต้น คือเครื่องสแกนตัวนี้เครื่องถ่ายระดับตัวนี้มันจะถ้ามันไม่ ได้ระดับมันจะร้อง แต่ถ้ามันได้มันจะไม่ร้องนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันตรงมันจะไม่มีเสียง แต่ถ้ามันเอียงเอียงข้างใดข้างหนึ่งมันจะมีเสียงร้องติ๊ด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  เดี๋ยวผมเอียงให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ย ปัญหาอย่างนี้คือไม่ได้แน่นอน ถ้ามันได้มันต้องเงียบ อย่างนี้โอเคถ้ามันได้มันจะเงียบ ดีมากเสียงใช้ได้ ต้นไหนเอ่ย ต้นเล็กหรือต้นใหญ่ ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ ทำไมมันมีหลายต้นจัง เดี๋ยวผมไปดูก่อน อันนี้ใครตี
มันวางอยู่ตั้งแต่ทีแรกแล้วนี่ตั้งแต่ทีแรกเพื่อนเลย
แต่ทีแรกเพื่อน อ๋อนี่ไง
วางไว้
เนี่ยใช้สองต้นนี้ต้นนี้ไม่ใช่ ต้นนี้ก็ใช่ต้นนี้ใช่แนวนี้
ได้แล้ว
ต้นนี้ก็ใช่เป็นแนวนี้ไอ้ต้นนี้ก็ใช่แนวนี้ใช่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 ทั้งสี่ต้นเลย ไม่ตามไม่ตามเอาหัวหญ้านั้นออกหน่อยมันจะบัง อ้าวเอาต้นนั้นก่อนปึ๊บนั่นไงแสง เข้าเต็มเต็มดูตรงต้นไม้มีแสงแล้ว ต้นต่อไป โอเค ครับ ระยะไกลๆ ระยะไกลๆก็คือเรียบร้อยตอนนี้เอาค้อนปอนมาเดี๋ยวเราตีคู่นี้ คู่ใกล้ๆนี้อีกคู่นึง ตีคู่นี้เสร็จเดี๋ยวเราก็ตีไม้รัดบนรัดคอ ตีรัดคอเสร็จทีนี้เราจะหาศูนย์แบ่งศูนย์กลาง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการตีผางนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อ คือเราตอนนี้เรามาตีอีกคู่หนึ่งคู่ที่ใกล้ กับ เครื่องเลเซอร์ของเรา เพราะว่าตรงนี้มันมีร่มเราเอาไว้ว่าตีทีหลัง อีกที่ระยะไกลๆเราตีก่อนเรากลัวแสงหาย จะลงหรือเปล่า ที่ตรงนี้มันเป็นที่ลานวัดนะตรงนี้มันสร้างเป็นโรงครัว แห่งที่สอง โรงครัวแรกก็คือวัดบ้านโพสร้างเป็นเสร็จเป็นงานเรียบร้อยตอนนี้ใช้งานไปหลายรอบแล้ว ก็เลย ได้มาอีกสร้างอีกที่วัดนี้ วัดนี้เป็นวัดท่าช้างนะครับ ตำบลคูบัวอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรี เราเริ่มตีผางวันที่ 20 พฤศจิกา ปี 66 ใช่ไหมปีนี้ 66 เนาะ 20 พฤศจิกาปี 66 ขึ้นโรงครัววัดท่าช้าง ตอนนี้เราก็ ตีระดับเป็นอันเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นการหาศูนย์กลางเนาะการหาศูนย์กลางการจับฉาก เนี่ยผมจะใช้ฉากจาก เสาเดิมตรงนี้วิ่งผ่าน ออกไปโน่นเดี๋ยวไปดูกัน ไม่หมดแบตป่าวะ เอาดึงตึงๆ โอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึง เป็นชิ้นเป็นอัน เอ้า นี่มันได้เลยนี่ว่ะ มัน เอาขีด แล้วตีตะปูเลย ตีตะปูแล้วผูกเชือก
คนเดียวไม่เสียว
ฮะ ไม่เสียวเลย <laughs> ไปนะ ก็ เรียบร้อยผ่านไปครับ การตีผางโรงงานงวดแรก การตีผางแล้วก็หาศูนย์เสา การตีผางถ่ายระดับ ก็คือใช้ เครื่องเทคโนโลยีคือ แสงเลเซอร์ครับคือเราไม่ต้องใช้สายยางให้ดึงอีลุงตุงนางวันนี้คือผมเอา เลเซอร์ตัวนี้มาลงเป็นงวดแรก ครั้งแรกที่ผมได้มาถ่ายกลางแจ้ง จริงๆผมก็เคยถ่ายแต่ในห้อง ปูกระเบื้อง ที่หลักๆก็คือปูกระเบื้องผมซื้อมาใช้เฉพาะปูกระเบื้องคือวันนี้ คือเนื่องจากว่าเราหาสายยางที่มันยาวไม่ได้ ผมก็เลยได้เอาตัวนี้มาทดลองใช้ก็คือโอเคผ่านฉลุยเหมือนกันครับ ไฟสว่างดีจ้าเลยมีแสง จุดตรงกลาง ใหญ่ๆคือมองเห็นทั่วได้หมด สำหรับการตีผางถ่ายระดับก็เป็นอันเรียบร้อยเสร็จสิ้นหาศูนย์กลางไว้เรียบร้อยตอนนี้ก็คือ รอ ทาง บุกเบิก คนคือเราจะไม่ใช้แมคโครขุดถ้าใช้แมคโครหลุมมันจะ เละเทะเราใช้คนขุดเดี๋ยวบ่ายๆก็จะมีคนมาขุดเดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาไปดู มาร์คศูนย์กลางที่เราได้ดิ่งไว้เนาะ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับคือศูนย์กลางที่เราได้หาไว้ก็คือนี่ เราจะดิ่งลงไปจาก กลางเอ็นตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม เห็นเอ็นไหมครับ นี่เอ็นเส้นผ่าศูนย์กลางของเราก็จะเป็น4แสกเห็นไหมผ่านแนวยาวแล้วก็ผ่าน แนวกว้างนู้นผมดิ่งไปทางนู้นแหละ เนี่ยผมจะดิ่งตีหมุดเสาไว้เรียบร้อย ผมจะใช้ตะปูแล้วก็ผูก เชือกฟาง สีน้ำเงินคือมันหาเนื่องจากว่าหาสีแดงไม่ได้ผมเก็บได้แถวแถววัดนี่แหละผมก็เลยเอาเป็นสีน้ำเงินนู่นผมตีหมุดไว้ ทั่วเรียบร้อยทั้งหมด15ต้น สำหรับวันนี้การตีผางก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้ครับขั้นตอนต่อไปก็คือจะ เป็นทีมงานของการบุกเบิกหรือขุดเนาะ สำหรับคลิป ของผม ในวันนี้ก็คือจะมี เท่านี้นะครับคือการตีผางหาศูนย์กลางไว้ให้ทีมบุกเบิกมาขุด ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ผมก็จะฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปต่อไปนั้นจะเป็นคลิปอะไรก็ กดไลค์กดติดตามถ้าชอบก็ กดแชร์ให้หน่อยกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ